อันนี้นะคะจะเป็นการหาค่าระยะห่างจากพื้นที่จริงนะคะ รูปแบบแรกนะคะก็คือจากจุด A ไปจุด B แล้วจุด A ไปจุด C ค่ะ ตัวกล้องก็จะโชว์เป็น step ที่สองให้เรานะคะ หรือขั้นตอนที่สองนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราหันตัวกล้องนะคะ ไปยังจุด B ค่ะ หรือว่าจุดที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หนึ่งจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม MLM ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น GM ห้าสิบสอง ตัวนี้นะคะ โปรแกรม MLM นะคะ ก็คือโปรแกรมการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนั่นเองค่ะ และสำหรับขั้นตอนและวิธีการใช้งานนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับขั้นตอนวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ หลังจากที่เราตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมและลูกน้ำฟองยาวเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่ปุ่มเมนูหรือปุ่มหมายเลขเจ็ดค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจที่ เอฟ สี่ ค่ะ แล้วกดเข้าที่โปรแกรม เอฟ สอง นะคะ โปรแกรม MLM จะอยู่ที่ เอฟ สอง นะคะ หน้าจอจะแสดงผลแบบนี้นะคะ เอฟ หนึ่ง นะคะก็คือ Use File นะคะ อันนี้นะคะก็คือไฟล์งานที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วเรียกขึ้นมาคำนวณหาค่าระยะนะคะ ส่วน เอฟ สอง นะคะจะเป็น Don't Use ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการหาค่าระยะห่างจากพื้นที่จริงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น เอฟ สอง กันนะคะ กดเข้ามาเลยค่ะ จากนั้นนะคะกด เอฟ สอง อีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับการหาค่าระยะห่างในโปรแกรม MLM นะคะ เขาจะมีอยู่สองรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะก็คือจากจุด A ไปจุด B แล้วจุด A ไปจุด C ค่ะ รูปแบบที่สองนะคะก็คือจุด A ไปจุด B แล้วจุด B ไปจุด C ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะลองกันที่รูปแบบแรกก่อนนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ หน้าจอนะคะก็จะแสดงเป็นขั้นตอนที่หนึ่งให้เรานะคะ หรือ step ที่หนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราจะหาค่าระยะห่างในจุด A นะคะ หรือว่าจุดแรกนะคะ จากนั้นนะคะให้กด Mesh ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะโชว์เป็น step ที่สองให้เรานะคะ หรือขั้นตอนที่สองค่ะ ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุด B ค่ะ หรือว่าจุดที่สองนะคะ โดยการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ และหมุนตัวกล้องไปยังจุดที่สองค่ะ ค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุด B หรือว่าจุดที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดเมสที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะแสดงผลค่าระยะห่างจากจุด A มาจุด B ให้เรานะคะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก เซนกับอีก สี่ มิลนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปหาค่าระยะห่างในจุด C กันค่ะ โดยกดที่ เอฟ สาม เอช ดี นะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะแสดงเป็น step ที่สองมาให้เรานะคะ ให้เรานะคะ หมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สามได้เลยค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สามหรือว่าจุด C เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดเมสที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะแสดงผลนะคะ จาก จุด A ไปจุด C ให้เรานะคะ หรือว่าจากจุดที่หนึ่ง มาจุดที่สามให้เราค่ะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้า เซนกับอีก แปด มิลนะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาทำการหาค่าระยะห่างในรูปแบบที่สองกันค่ะ กดออกจากหน้านี้ก่อนนะคะ โดยกด อี เอส ซี ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเข้าที่ เอฟ สอง MLM ค่ะ แล้วเข้าที่ เอฟ สอง Don't Use นะคะ กด เอฟ สอง อีกรอบนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหาค่าระยะห่างในรูปแบบที่สองกันนะคะ ก็คือจากจุด A ไปจุด B แล้วจุด B ไปจุด C นะคะ กดเข้ามาที่ เอฟ สอง เลยค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะโชว์เป็น step ที่หนึ่งให้เราแบบนี้นะคะ ให้เราหันตัวกล้องนะคะ ไปยังจุด A นะคะ หรือจุดที่เราต้องการหาค่าระยะห่างในจุดแรกนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดเมสที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องก็จะโชว์เป็น step ที่สองให้เรานะคะ หรือขั้นตอนที่สองนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราหันตัวกล้องนะคะ ไปยังจุด B ค่ะ หรือว่าจุดที่สองนะคะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุด B หรือว่าจุดที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดเมสที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะแสดงผลนะคะ จากจุด A มาจุด B ให้เรานะคะ ให้ดูที่ค่า ดี เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดยี่สิบเก้า เซนกับอีก หนึ่ง มิลนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการหาค่าระยะห่างในจุด C หรือว่าจุดที่สามกันค่ะ กดที่ เอฟ สาม เอช ดี ค่ะ หน้าจอก็จะแสดงผลเป็น step ที่สองให้เรานะคะ ให้เรานะคะ หมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังจุด C หรือว่าจุดที่สามค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากด Base ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะแสดงค่าระยะห่างระหว่างจุด B มาจุด C ให้เรานะคะ หรือว่าจุดที่สองมายังจุดที่สามให้เรานะคะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด เซนกับอีกสองมิลนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรม MLM นะคะสำหรับกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี เอ็ม ห้าสิบสอง ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม MLM ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมในเพจออนไลน์ได้นะคะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ หนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ